ยัง
เริ่ม
สวัสดีครับช่องแสนสถานไมพีเคครับวันนี้จะพามาดูยอดมวยแก่ของใต้ครับ นี่ครับโอ้เต็มที่กระสอบเบิ้งน้องๆเบิ้งน้องๆน้องๆเบิ้งเต็มที่กระสอบเบิ้งไปรุ่นเนาะ สองร้อยเทียว่าหยุดครับสองร้อยเทียเบิ้งจังหวะเล่งเบิ้งจังหวะเล่ง เบิ้งครับอายุสามสิบห้าปีครับสอง อายุ ฮะ ไปปะครับไปปะ
อ่ะ
เลิก
ไปนี่ไปแม่กูซื้อไป ซื้อหนามึงเดี๋ยว ไปนี่
เออเออเออ
ต้องเอาอาบน้ำมาเรียนมาดิ
เอาดิเอาดิ
แกเที่ยว
เอาดิเอาดิ
ถอดออกได้หมวกกันน็อกนี่แม่เบิ้ง
เอาดิเอาดิ
ใส่หมวกกันน็อกมาเรียนเนี่ยนังนี่
มันหมดล้อผมไม่มันเป็นทรงนี้มันสไตล์หลวง
บ่ คนคนหลายหนาได้นี่เจ้าหันไปทางใดก็เห็นแต่หนา
หนาแม่งได้กูนาเดียว
<laughs>
อาจารย์อาจารย์อาจารย์คนหลายหนาได้บางหันไปทางใดก็เห็นแต่หนา ไฟซกซี่ไฟเหรอท่านเนี่ยซกจักไฟ
ย่านแพ้เลยถอน
วันนี้เจอกับเพชรอำนาจย่ำใดถอนถอนอาจารย์
ย่านแพ้
เพชรอำนาจย่ำใดถอนย่าน โอ้
กูย่านแพ้เนาะ ซ้อมพอดีก็ซ้อมพอดีก็ถอนตัวแม่นบ่ครับเขาสิเขาสิไปตีนั่น
ดำ ดู
สอบบดีในเห็นเตะเป่าเหมือนเราสิบยก
เละ
โอ้ยสิโมซาเนาะกูย่านบางเทื่อกูย่านกูแพ้เนาะไข่เจ็บป่วยมากถอนเนาะ
ไข่ยังไม่เห็นไข่ซ้ำ
ทำไรรายการถอนนะทำอะไร
ย่านก็บอกว่าย่านเสียง
ย่านดู ไอ้ดำเบิกเงินให้สองหมื่นหน่อยดำ
เออเบิกได้เที่ยวเราเท่าไหร่เบิกได้เที่ยวเราเท่าไหร่เบิก
สองหมื่นน้อยไปเลยห้าหมื่นไปเลย
ได้เที่ยวเรา
สูงสุดเคยได้ ห้าหมื่นลูกพี่ ลูกพี่เคยหาหมื่นดิ
ไม่ดีอ่ะ
ให้ซื้อ
ไอ้เดือด
กับลูกพี่เคยใส่หนี้ค่าบ่อนค่ามวยให้
ตาบอด
ค่าเงินกู้ให้ประมาณแสนกว่า
ยังติดไฟอยู่ว่าเงินกู
เงินกู้ก็ติดอยู่แถวค่ายมวยก็แสนกว่า
แสนกว่า
หนี้ท่องอีกท่องอีกประมาณ สามสิบกว่าบาท
หนีไปอยู่พม่าสะดวกไปไปตายเอาดาบหนา
ย่านย่านย่านได้ไปอยู่พม่าอยู่อ่ะพม่าก็ไปแล้วอยู่ประเทศเท่าไหร่
ไปครับไปอยู่พม่าครับเบิ้งครับเบิ้งครับแข้งซ้าย
เอ๊ะ
พี่ไม่อยู่ใจเรา
แข้งเกี่ยวข้าวยอดมวยเกี่ยวข้าว แข้งเกี่ยวข้าวยอดแข้งเกี่ยวข้าว ไปแข้งเกี่ยวเข่าไป
เป็นที่จัดเจ้าเจ้า
เมื่อคืนเมื่อคืนเป็นไงเมื่อคืน
ไหนมันเดียวไหนมันเดียวไหน
เมื่อคืนเพชร
เมื่อคืนอะไรเพชรนินจา
ลูกน้องยอดมวยแปดพ่อซอแพ้ไป
เมื่อคืนเพชรนินจาเป็นไง
แอกแอกโคตร
รุ่นน้องพี่หลองเขาอะเป็นไง
ลูกน้องลูกน้อง
บ่บ่ได้คุยกันโดนเลยมันแอกโคตร
ไปยัง
มันเขาเขาย่องว่าเลือดมวยเป็ดผสมจะไม่ยางยืดอยู่
สิดาแล้วเห็นคอมเมนต์หนึ่งซ้อมมวยเนี่ยไปกินแต่ซอยจุไก่ร้องหลายเลยว่ามีแห้ง
เออพี่หลองกันแน่พี่หลองกันแน่
เออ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 
รุ่นน้องพี่อะ
บ่เด้ ตั้งแต่มันสนามมาสองไฟบ่ค่อยเห็นหน้ามันเด้ครับ ซุมื้อนี่มันยืดขึ้นอย่างนี้บ่ได้บอกน้ำมันเทียเด้
น่ะมันยืดไงยืดไงพี่
แมงสนามมวยสนามมวย
ไหนมันยืดยังไงพี่
สนามมวยไฟสองไฟพญางยืดอยู่
เอามันเตะยังไงเอามันตกยังไงไอเดียตกยังไงไปมึง
จับต้องจับต้องหัวส่งแมงค่าตัวแปดพันห้าเขายอมว่าจะความเป็นยอดมวยจังมาก
ส่งยังไงไปนี่ส่งยังไง
เอ็ดเอ็ดผมบอกคำเดียวนะถ้าผมอายุสิบแปดสิบเก้าเหมือนมันนะไม่ได้ไซผมนะ
เออ
เขาจะใส่ไงพี่เป็นขี้กาก
ผมบอกคำเดียวนะสมัยผมอายุตั้งแต่สิบเก้ายี่สิบมาถึงอายุยี่สิบแปดยี่สิบเก้าผมค่าตัวเป็นแสนนะ ดูถูกผมอะไรเด้ ผมค่าตัวผมเห็นผมเป็นแซ่บผมแปดเก้าเซนนะ เฮ้ย ยางเขามาขายยืดอยู่
เอาเพื่อเป็นลูกน้องคนสนิทก็เอากันแล้ว
ครับ เออมันมาใส่กูก็นะ
ฮะ
ขอกินง้อป้องก็ไม่ได้ไหมครับเนี่ย
อ๋อทักมันนั่นเดี๋ยวนี้ครับว่าให้
โอ้ยน้ำนึกไปรู้จุไหม
ไปเลยวะเนี่ย
ว่าว่าเงินสิไปจองค่ารถไฟแน่ ไปไกลตีน
เอาละครับเอาละครับโอเคครับสวัสดีครับฝากติดตามช่องนั้นด้วยครับผม
ช่องอะไรช่องอะไร
บ๊ายบายครับช่องแซนซานไม้พีเคครับผม
แล้วนู่นน่ะฟังกันดิ
อรุณกับช่องปลาร้าซับแซ่บเบอร์ไอ้ไอ้ร้องเฮ้ยปลาร้าซับแซ่บเบอร์เจ้าขึ้น
ช่องอะไรช่องอะไร
ไอ้ร้องแซ่บแท้
ฟังหน่อยฟังหน่อยช่องอะไร
แซบเวอร์วันฉลองแซบเวอร์จ้า
จ้า
เอาแข่งเกี่ยวเข่าด้วย เบิ้งครับแข่งเกี่ยวเข่า ไปเป็นนั่นเนอก่อนไปเป็นนั่นเนอก่อน
อาจารย์หุ้มเด้
เดี๋ยวอยู่เส แข่งเกี่ยวข้าวครับ
แข่งยังว่าอาจารย์ แข่งเกี่ยวของคุณอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ้งแน่อาจารย์นี่ยังไงครับ
พี่น้อง
เอาเอาไว้อาจารย์เอาไว้เอาไว้เอาไว้
เอ็นก็เลยเขาว่า
เอาไว้ ไอ้ร้องเอาไว้ เดี๋ยว โอเคครับฝากติดตามด้วยนะครับช่องสายสถานไมพีเคนะครับคุยกันตลก คำคำรับนะฮะในค่ายพีเคนะครับผมดูบรรยากาศในค่ายพีเคครับ ฝากติดตามเลยนะครับผม